วันนี้เราจะมาถามวัยรุ่น Gen Z ว่ารู้จักผลไม้ที่ชื่ออินทผลัมไหม และรู้จักรสชาติหรือประโยชน์ของเขาหรือเปล่า ไปดูกันค่ะ น้องมาปางรู้จักผลไม้ที่ชื่ออินทผลัมไหมคะ
สีน้ำตาลหวานหวานไหมคะ
ใช่ค่ะ อันนั้นจะเป็นอินทผลัมอบแห้งค่ะ
รู้จักค่ะ เคยกินแต่ว่าจำรสชาติไม่ได้แล้วค่ะ
รู้จักค่ะ คุณแม่เคยเอามาให้กินแต่ว่านานแล้ว
เราจะให้ชิมอินทผลัมจาก Big C ค่ะ
อืมอร่อยมากค่ะ
หวานแบบธรรมชาติ
อร่อยมากๆค่ะหอมหวานมันมาก
และรู้ถึงประโยชน์ของมันไหมคะ
ไม่รู้เลยค่ะ
รู้ค่ะ รู้บางอย่างนะคะ เพราะว่าอินทผลัมนะคะ จะให้พลังงานกับตัวเราค่ะ
รู้นิดหน่อยค่ะ แต่ที่รู้แน่ๆก็คือที่ Big C มีขายแน่นอนเมื่อกี้เพิ่งเดินผ่านมาเลยค่ะ
ถูกต้องอย่างที่น้องๆบอกเลยค่ะ นอกจากจะช่วยให้ขับถ่ายได้ดีขึ้น เพราะอินทผลัมเขามีไฟเบอร์สูง ให้พลังงานที่สูงกับตัวเรา และยังมีโพแทสเซียม ช่วยบำรุงหัวใจ ควบคุมความดันโลหิต และนี่คือคำตอบของเด็ก Gen Z ทั้งหมดส่วนใหญ่รู้จักแต่ว่าอาจจะยังไม่รู้ถึงประโยชน์ของอินทผลัมสำหรับใครที่อยากลองอินทผลัมคุณภาพดีส่งตรงจากซาอุ ต้องซื้อที่ Big C เลยค่ะ